อะไร ก็ไม่คิดจะบอกกันหน่อยเลยว่าแบบเปิดไลฟ์แล้วอะไรแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ ผมใส่ฟิลเตอร์อยู่
เดี๋ยวครับ Yo what's up yo
Yes man
Yo มั้ง Yes man
เริ่มเลย พี่เจลว่าไงวัยรุ่นสวัสดีครับ
ว่าไงวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่น
อะไรวะ
เฮ้ยผมก็ไม่รู้
เออกูรอคนนี้ เฮ้ย Yeah very good พี่เจลคืนนี้ไม่ได้นอนแน่ระวังนะทำไมเขารู้กันว่า
นี่ก็คืนนี้เราเรามีดูหนังไงดูหนังคืนนี้ดูหนังครับ
ใช่ คืนนี้ก็ดูหนัง โอ๊ยว้าพี่เจล
สองรอบก็นะสองรอบ สองรอบนะ ไปไหนมานี่ก่อน บันเทิง น้องภูมาภูดิภู พัน พันพันเธอทำน้องเราเสียใจแล้วพัน เออ
ซิลเลย เชี่ยเหมือนถูกหวยเลย
ไม่ใช่
ตกใจหมดเลย
นี่ครับ จะแกล้งน้องเดี๋ยวไม่ได้แกล้งน้องฮะน้องแกล้งตัวเองเมื่อกี้ ขอกินนมก่อน ขอกินนมก่อน เก็บทรงเลยเก็บทรงหน่อยเปิดคณะตลกเหรอ ใครใครตลกครับปกติพวกเจอใครหลอกกันครับ เบาได้เบา เฟิร์สอะไรนะเฟิร์สบอกว่าเฟิร์สจะเต้น Booty Bomb ใช่ไหม
อะไรวะ
เดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้ Booty Bomb Bomb
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Booty Bomb Bomb แก้มน่ารัก ทำอะไรกันตอนกินข้าวฮะ เก็บทรงหน่อยเฟิร์สเก็บทรงไม่ค่อยอยู่อะช่วงนี้เฟิร์สแบบ เฟิร์สแบบเหมือนภูมิต้านทานเฟิร์สไม่พอแบบฉีดวัคซีนมานานจัดใช่ไหมภูมิไม่พอก็เลยแบบเจออะไรนี่หน่อยปุ๊บเฟิร์สก็จะแบบเก็บทรงไม่ค่อยอยู่แหละอะไรเงี้ย
อืม
เอ้ย เนี่ยเว้ยฉัน เก็บทรง เฟิร์สกินอะไร เฟิร์สกินนมครับผม
ลองดิผมโตแล้วนะ
เออ ดู Yellow เฟิร์ส หนึ่ง หนึ่งสองสาม เฮ้ย ก็พอจะรู้ ไปไม่ตาย แล้วเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมาด้วยเข้าใจมันก็เก็บทรงหน่อยดี เออเก็บทรงหน่อยเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมา ดึงเชือกทำไม เชื่อเจลได้นั่นเนี่ยประเด็น คนแปลกเขาอยู่ด้วยกัน สภาพ
แต่ว่าชิวขึ้นเห็นปะ
นี่มันหล่อจังวะ ทำอะไรมา กินสังขยาทุกวันชัวร์
ไม่ไม่ไม่
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมหล่อได้ขนาดนี้วะ <laughs> มันค้างหรือเปล่าวะเฟิร์ส มันค้างหรือเปล่าเฟิร์ส
ไม่
โลกเฉย โลกเฉย เฟิร์สจะโลกดีเขารู้หมดแล้วเนี่ย จิวป้ายไฟไหมเดี๋ยวพี่เก็บป้ายไฟให้เอาวะ
ไปทำมาเลยไหม
ทำเลยไหม
สองแสนผมก็ยอม
เก่งจังวะ เออ น้องเขียน
ทำป้ายไฟให้หน่อยดิ
บูดี้บอมบอมบูดี้บอมบอม
บูดี้บอมบอมไปเดบูดี้บอมบอม
มันกลับด้าน มันกลับด้าน ไม่ใช่มันกลับด้าน มันกลับด้าน
เอาของพี่เจลก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม่เอาพริกอันนี้แม่ใส่เครื่องมาม่าไปแล้วลองชิมดูก่อน
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ไม่รู้มันจะเค็มหรือเปล่านะ
มันกลับด้าน
ใส่น้ำส้ม
มันกลับด้าน แฟนบอย ไปกู เฟิร์สมันเลิกรักกันทุกคนเลยจริงๆอ่ะไม่ไม่ใครขอบคุณครับ
พริกน้ำส้ม
ถ้าของเฟิร์สอะ
เดี๋ยวทีละใจเย็น
น้องเฟิร์สกินนี่กินไปแล้วไงน้ำเปล่า บูดี้บอมบอมบูดี้บอม
ไปแล้ว ไม่เอาไม่เอา
น้องภูสวัสดีน้องภูภูพี่สวัสดีครับ หันมารู้แล้ว ผมรู้แล้ว เอ็นดู แม่ไม่รัก ไม่เท่แล้ว เฮ้ยเฟิร์สคลิปลุกคูคูหน่อยดิเป็นคนคนเท่นะเว้ยเฮ้ย
ครูครูเหรอ
เออคูคู
ครับ
อ่ะเฟิร์สรับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่หยิบข้างบนหรอหยิบข้างล่างว่า
เราเป็นคนเท่หล่อเท่คูคูต้องทำไงครับ
ได้ หล่อเทโอคู
อ่าใช่ ต้องเป็นคนจริงจังด้วย
จริงจัง
จอมแก่น
จอมแก่น
ยังอยู่ปะ
โอ้ เอ่อสสวัสสวัสดีครับ
มันไม่วางไว้อะ
แป๊บนึงผมหานี่ก่อน นี่ดีกว่า
เท่เท่คนหล่อเท่หล่อคูล หล่อเท่หล่อเท่
วันนี้ อ่าเฟิร์สกับพี่เจลก็จะมารีวิว
รีวิว
รีวิว
ลิ้นพัน เป็นไรวะมันดูโลกโลกกับเฟิร์ส
วันนี้ ผมจะมาอ่ารีวิวครับเป็นรีวิวอ่า เป็นอ่ารีวิว
อ่ะ คืออ่าอันนี้ดีกว่าพี่ถามก่อนว่า นับนับนับเลขหนึ่งถึงสิบได้ใช่ไหม
ได้
ในเลขหนึ่งถึงสิบนี้ชอบเลขอะไรมากที่สุด
ทำไมอ่ะ
ถามถาม
เลขเลขเลขหนึ่ง
อ่าเหรอ
เออ
ไม่เล่นอะไรเลยเหรอ
เล่นอะไรอ่ะ
ลองถามพี่ดิ
เออพี่
อ่า
ในพี่นับหนึ่งถึงสิบได้ไหม
ได้ได้ได้
ในเลขหนึ่งถึงสิบชอบเลขอะไรมากที่สุด
ชอบเลขสี่
ทำไมอ่ะ
โฟร์อีฟ คิดว่าคือวง
ไม่แต่ถ้าเราอยู่กันสองคนอะเราเล่นได้นะผมจะเล่นนี้
อ๋อ อ่า
พี่ลองถามผมมา
อ่า
A ถึง Z ชอบตัวอะไรมากที่สุด
อ่าเอถึงจะชอบตัวอะไรมากที่สุด
ชอบ อ๋อพลู โทษ ขอโทษ
ยังอยู่อ่ะ ยังอยู่เหรอ
ไม่รู้แต่ว่า I love you
ก่อนจะรับอะ
ไม่รู้
อะไร
ใครอ่ะ
อะไร
โอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่พี่ร้องเพลงเพอมากเลยครับ
รู้เหรอพี่เป็นใครอ่ะ
รู้ครับรู้
รู้ครับ
อ๋อวันนั้นไงที่เราไป ร้านนั้นด้วยกันเนี่ยจำได้แล้ว
ใช่ครับผมผม respect พี่มากนะ
อ่า respect respect วันนั้นไงพี่จำได้เลย first สั่ง first สั่งข้าวไก่ใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
อะไรนะ
พี่สั่งพี่สั่งต้มยำไม่เผ็ดอ่ะ
อ๋อพี่สั่งไม่เผ็ดใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่แล้วอีกคนนึงอีกคนนึงใครอ๋อพี่เจลพี่เจลสั่งไอ้นี่ไงหนูจำได้พี่เจลสั่งไข่เจียวหมูสับไม่ไม่หัวหอม
ถูกต้อง
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
ใช่เลย
ใช่
แม่น
ใช่
เออ
มาก
วันนั้นวันนั้นพี่เจลกินเลยกินนั้นเลยจำได้จำได้นึกออกอืม
แม่นแม่นมาก สั่งแล้วขออีกรอบ
ไข่เจียวหมูสับไม่หัวหอม
โอ้ย
ใช่
แม่นมาก
แต่ แต่ตอนนี้หัว
ผมเห็นตอนนี้ผมเห็น
ใช่
แต่ตอนนี้คอมเมนต์
respect respect
คอมเมนต์ไม่ขยับตอนนี้
respect bro
ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขยับ
เอาอีกแล้วเหรอ
ขอยืดหน่อย
เอาอีกแล้วเหรอ
ครูพี่ถามไปดิ
โทรศัพท์
ครูครู
ครับ
เวลา เวลาเราไลฟ์อะไรเงี้ยเราจะชอบแบบเปิดแอปดูป่ะว่าแบบมีใครดูอยู่บ้างเงี้ยเราเปิดเราจะ
ก็ก็ก็ถ้าเกิดว่าเรา เราเห็นก็ก็เราก็เปิดดูตลอดว่าอุ้ยวันดี
แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยเฟิร์สมันเปิดแบบเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดทั้งวันเลยเป็นอะไรไม่รู้อะ
เห็นเห็นได้นี่
ว่า
ไม่มี อาย
ต้องเฮาต้องหอนกันไป
พัน พัน
ไม่ลงได้
สวัสดีครับ
เออ
เต้นได้ด้วยนะเฟิร์สเต้นได้ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดเฮ้ย
ของเราต้อง
ไป
ขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
สุดยอด ไปแอบมาแล้วเอ้ยสุดยอดขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
นี่
อุ้ยตอนนี้มี
สุดยอดครับ
ทั้งพันทั้งอาไอเลยเหรออุ้ยโฟอีอุ้ย เขินแบบเขินสุดในโลก
อ่า
อย่ามาแย่งผมเขิน
เขิน
พี่จี๊บก็มานะฟุ
นี่จิ๊บสวัสดีครับ
มีความอยากมาแย่งเขินด้วยนะ ได้แบบมันได้จริงเลย ภูทำอะไรอยู่น้องภู
กูกำลัง ไลฟ์อยู่ครับ
ฮะ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่พี่ ไม่ไม่ว่างไม่ว่าง
อ๋อโอเคโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกัน
อ่า
ดูไอแพดแทนไหม
พี่ ใช่ไหม
ทำไมเสียงมัน
อืม
เน็ตเฟิร์สไม่ดีเหรอ
หายหรือยัง เดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์
ยังไม่หาย
พี่ขอพาทัวร์
ยังไม่หาย
หายแล้ว
ไปถึงยังไม่หายงอนอ่ะ
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไร
อะไร
ฮัลโหลเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่เป็นไร
อ๋อมันหายไปไหนเนาะพี่เจล
พี่หมวยมาดีครับ
อ๋อมันอยู่นี่
ก็วางไว้ดิ
แต่ มัน มันดู อ๋อ
ไม่ภูเองเองเน็ตก็กระตุกหรือเปล่า
อ๋อใช่อ่ะ ไหมไอถูกต้อง เก่งมากอ่ะ วันที่เจ็ดอยู่เซ็นเวิลด์อ๋อ โซโซเอนเตอร์เทนเมนต์เขา เปิดตัวแอดไลน์
โซโซ
ใช่ใช่
รู้เยอะเหรอ
เด็กรังสิตสองถ้าอยากกลับบ้านตั้งแต่หัวค่ำแต่ว่ายังอยู่ทั้งคู่งง
สวัสดีพี่สมุย พี่หมุยร้านมา
จริงๆมันได้แล้วล่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่
แต่ว่าเราเราเปา
ได้
เอ เอ
สมัยที่แฝงตัวมาเลิกหลักอุ้ย
ไม่หนู เห็นเปาเข้ามาดูไลฟ์
ไหนยังอยู่อยู่ปะ
โอเค
พี่เปายังอยู่ไหมครับ
ชอบเลยอะไรอ่ะ
ทำไมพี่เจล
อยู่แล้วเปาไม่อยู่แล้ว
โซโซ ทำไมมันอ่านยังไงอ่ะ X O X O อ่ะ
So X O X O เออ
X O X O อูอู้อู้
X O X O เพลงอะไร
ของช่วงนี้
อ๋อ พี่ไม่สนแต่ เอ็ก โอ ตอนเนี้ย
나쁜 놈이야 하 지 만 나쁜 건 나 그거야
พี่สนแต่ X O X
엑소 엑소
X O X O
우
X O X O
ทำอะไรกันอยู่เฟิร์ส
กินอ่า ก๋วยเตี๋ยวไก่
อะไรวะ
อาเย
ไม่ไม่ไม่ห่วงครับเราแค่พี่น้องครับคืออะไรอ่ะ
เอาพี่น้อง
คืออะไรอ่ะ
อ่ะเออ
อ๋อ
อ๋ออ่านว่าอาเย่ไม่ใช่อาเย <laughs> ขอโทษ
ไอเย่
แจ้มน้ำพุน
ภู
อะไรนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ค่ายครับ
ไปหาได้ไหมอ่ะ
มาทำไม
เอา คิดถึงน้องภูไง
อืม ปูก็คิดถึงพี่เจลเหมือนกันครับ
โอ้อย่าเลย อย่ามาพูดเลย
เฮ้ย กระเป๋าหนู
เตือนภูเตือนเตือน
กระ
อะไรเฟิร์ส
นี่ไง
เป็นเฟิร์สอย่า
ก็มึงคิดถึงแต่พี่เจลอ่ะ
ไม่คิดถึงเฟิร์สเลย คิดถึง
อืม
ก็หนูไม่รู้จะถ่าย
อืมก็
เหลือสองรูปแล้ว
ก็รอให้มัน
ให้พี่เฟิร์นรูปหนึ่ง
พี่เฟิร์สจมูกเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย
ขึ้นเหรอวะ
ไม่ผมเอาเข็มเจาะ
เฟิร์สเฟิร์สถ่ายรูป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 กันถ่ายรูปกัน
มันจะไปเห็นเฟิร์สได้ยังไงเรา
เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายกล้องฟิล์มถ่ายกล้องฟิล์ม
มันไม่เห็น
เราไม่เห็นเหรอ
มันจะ
เดี๋ยวแฟลช
มาแล้วเขารอหนูแล้วแหละ
ตัดไปมันจะไม่เห็น หนึ่ง
เสร็จแล้วใช่ไหม
สอง สาม
ไม่ให้พี่เรียกรถจากนี่ไปหรือเปล่าใจแล้วรออยู่นู่นไหมหรือจะอยู่
ไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยว
อ่าโอเค
เอาเธอดีๆเอาเธอดีๆ รูปสุดท้ายละหนึ่งสอง โอเคเสร็จ
โอ้โหตาแบบ
เฮ้ยทำไมฟิล์มมันไม่พอสักทีอ่ะมันไม่ได้แค่สามหกรูปเอง
อุ๊ย
ทำไมมันเป็นสามเจ็ดได้แล้วอ่ะเธอ เธอเธอต้มฉันเหรอ
หลอกเธอ พี่พี่มา
เฟิร์สเล่าถึง The Sound of Music
พี่ พี่เปาเดินกลับมา
ต้องหนูงงนี่
เอ้ย
ต้องถ่ายอีกสักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะกองจับให้เอง
เล่นกับวินกับอาอาย
อ๋อ
เนี่ยก็ยังสามแปดอ่ะ
มามา
ฟิล์มพังเหรอ โอเคหมดแล้วเอายังอีก เอ้าอีหยังวะ
ก็พี่กินช้า
แต่
โอ้
อุ๊ย
อ เองเป็นอ
นี่ครูคือภูไปซ้อมเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ของพี่เจลก็คิวพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ เราสลับกัน
อยู่อะไร
คิวซ้อมไง
ซ้อมอะไรวะ
เอา
แย่ละ
เอาเอาเอาเน็ตหาย เลย พี่เอ๋ยสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ย
แปลว่าใส่ มากพี่เจลเท่มาก
อะไรนะ
พี่เจลเท่มาก อย่าเพิ่งตกใจนะ
เป็นงานไปเอง
เอฟ ตี
ถ้าเธอได้คิดว่าฉันจะแซ่ ขอเธอ baby อย่าหลอกตัว
พี่เจลเลอร์
พี่เจลขึ้นคอนเสิร์ตลิสโอนห้าร้อย
เดี๋ยว
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ยังวะ
เราเคยเจอพี่เจล
อุ๊ย พี่เจลเปลี่ยนไป
เมื่อนานมาแล้ว
อุ๊ยเจ
ที่โคราช
เจอตอนไหน ไปทำอะไรโคราชปะ
วันนั้น เหมือนเป็นงาน cover
อ๋ อ๋อ เพื่อนนั่งแบบ
นะ จำได้แค่นั้นแหละ
จำไม่ได้ ที่ไปโคราชมาสามสี่รอบมั้งรู้สึก เจอรอบไหนอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับนี่สมุยเนี่ยสมุยขอมาแล้ว
เหลือสิบนะ
เออ เอาสิ
ไม่ต้อง เจอคิดแล้วฉัน
เอาสมุย
มันยังไง
เออวันนี้ <laughs>
มันยังไง
อ่า
มึงว่า
เช็ดกล้องก่อน มันยังไง พวกยูอ่ะ อยู่ไหนกัน
อยู่บ้านเฟิร์ส
ไปทำอะไรอ่ะ
มาดูหนัง
เฮ้ย
มันมันเป็นอะไร
เห็น เห็นบีบอกวันนี้จะมาหานี่ก็เอ๊ะอะไรวะงง
ไม่มีใครตอบกูอ่ะ
เอาเหรอ
อยู่ไหนตัวใคร
อยู่คนเดียวพี่บอลยังไม่เข้าห้องเลย
เฮ้ยโพหนีเที่ยวแล้ว
นั่นน่ะดิ อย่างเปื่อยอะวันนี้
พี่หมุย
อะไรวะ อะไรวะ น้องภูมิเมื่อไหร่จะมิกเพลงให้ฉันสักที
เดี๋ยวกลับไปทำให้ครับ
เอ๊ะ อ๋อยังอยู่ข้างนอกอยู่เหรอ
ใช่บูยังอยู่ค่ายอยู่เลยครับ
อ๋องานแน่นจริง เพิ่ไม่หวัดดีแล้วมั้งพี่เพิ่มไม่หวัดดีแล้วมั้ง
หวัดดี ไปแล้ว
ไหนวะ
ผมพี่ไม่พี่ไม่ตอบผมอะ
จบแล้วออกจากแก๊ง
ไม่ไม่ไม่
<laughs> พี่เฟิร์สบอกไม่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 ได้อยู่อยู่แล้วครับ
เข้าแกงด้วยนะ
ไหน
เออมาดิเข้ามาเลยใครอยากอยู่เข้าเลยตอนนี้เปิดโอกาสให้เข้าเลยใครอยากเข้าเข้าให้หมด
กูเข้าแล้วนะ กูจอง
หมุยมีรับ
<laughs> จบ
ที่
โอ้ย
มาเถอะ
มีมีมีรับระบบจะปะสมุย
อะไรนะ
มีรับระบบไหม
มีมีมี
ต้องทำอะไรฮะ
ไปวิ่งรอบสตูสองรอบ
บ๊ายบาย
คุณสมบัติ
ดูพี่เฟิร์นมองหน้าเขาดิ
พี่มาปางสวัสดีครับพี่มาปางสวัสดีครับ
พี่หมุย
ไม่ก่อนเลยนะ
ครับ
ไป เรียกพี่
ยี่สิบ
เหรอสมุยอายุยี่สิบเหรอ
ใช่ นี่พี่เปาหมุยพี่หมุย
สวัสดีครับเปาจริงๆอายุเท่ากันหรือเปล่า นี่กับเปาอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
หรือว่านี่เด็กกว่าเปา
เปาสิบเก้าเปาสิบเก้า
ปีสอง
อ๋อเหรอเอออ๋อนี่นี่พี่นี่พี่สวัสดีจ้า ไม่ ไม่เจอกันนาน
คนเน็ ตภูมิมันไม่ดีขนาดนั้น
นั่นแหละดิ
กระตุกกระตุกอ่ะ
เออ
ตะกุกตะกุก
บ๊ายบาย ความแตกต่าง อุ้ย
มาละมาแค่นี้ละไว้มาทักทาย
งั้นมาเจอกันเดี๋ยวก็จะกดปิดแล้วเพราะว่าแบตเฟิร์สจะหมดแล้ว
โอเคเจอกันทุกคน
บ๊ายบาย
ได้ครู
เจอกัน
บ๊ายบาย
บาย
บายครับ
บาย
บาย